แม่เนนหสบายดีพี่น้องมุดสุขสุขคนเนาะวันนี้พาพ่อมาเที่ยวน้ำตกตาดฟานอยู่ที่เมืองปากซองแขวงจำปะสักเนาะอันนี้เป็นบริเวณทางทางหน้าของน้ำตกเนาะเป็นบอนจอดรถจะมีห้านขายเครื่องซิละนึกเนาะอนก,กอะบรรยากาศทางเข้าค่ขคณะเลย ำตกตาดฟานก็ัเป็นแรงของเชียวอีกบอ่อหนึงสีมีือเสียงโร่งดังแต่ที่สำคัญของเมืองปากซ่องแวงจำประซักเนาะว้าพห่น้องเลยงานไม่เราเลยเนี่ย จุดสูงวิวบนไมนะ้เปันหากรเฮ็อไม้ <c oughs>